เป็นเทคโนโลยีด้านหุ่นยนต์ครับเพื่อช่วยการจัดการสินค้านะครับหลายท่านก็คงจะได้เคยเห็นแหละนะครับวิดีโอของบริษัทอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่นะไม่ว่าจะ Amazon หรืออาจจะ Alibaba นะครับว่าต้องนำเอาระบบอัตโนมัติเนี่ยเข้ามาใช้ในการ process order เป็นจำนวนมากนะครับเพราะ order เนี่ยมีทั้งปริมาณนะครับมีทั้งความหลากหลายแล้วก็ต้องแข่งกับเวลาด้วยและสิ่งที่มันยากจริงๆนะครับในการจัดการออเดอร์เหล่านั้นเนี่ยคือการหยิบจับคัดแยกสิ่งของครับซึ่งถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยจริงๆมนุษย์ทำสิ่งนี้ได้ดีมากๆนะครับแต่นั่นแหละครับเรื่องของจำนวนแรงงานนะครับเรื่องของการทำงานซ้ำซากนะไปจนถึงความเหนื่อยล้าของมนุษย์เนี่ยมันก็ไม่ได้เหมาะกับการจัดการสินค้าในคลังของอีคอมเมิร์ซแล้ว หุ่นยนต์นะครับเป็นสิ่งที่นำมาใช้ซึ่งหลายท่านก็เคยเห็นหุ่นยนต์ที่มีการติดตั้งมือจับหรือตัวดูดตัวดูดนะครับสำหรับจับสินค้าเนี่ยแต่ปัญหามันก็ยังเป็นปัญหาเดิมๆครับคือมันยังไม่สามารถที่จะหยิบจับสินค้าที่ มีรูปแบบที่หลากหลายนะเรียกว่าพูดง่ายๆคือมันกองมาอยู่บนเทรย์หรืออยู่ในกระบะเดียวกันแล้วก็มีรูปร่างไม่เหมือนกันไม่ได้วางแบบเรียงแถวไว้อย่างเป็นระเบียบเหมือนกับที่บางครั้งเราเห็นการสาธิตหุ่นยนต์หยิบจับนี่จะทำยังไงนะครับทาง Amazon เนี่ยเขาก็ได้พิจารณาดูนะครับโดยทุกวันนี้เนี่ยรูปแบบของการใช้หุ่นยนต์หยิบจับเนี่ยมันจะมีการใช้ใช้มือจับใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ระบบของตัวดูดนะครับทีนี้ปัญหาคือตัวดูดที่ดูเหมือนจะเป็นที่นิยมเนี่ยมันมีปัญหาครับเพราะเรื่องของน้ำหนักของสินค้าแล้วก็แรงดูดเพราะถ้าดูดเบาจนเกินไปนะครับในระหว่างที่หยิบสินค้าขึ้นมาเนี่ยเมื่อไหร่ถ้ามันเกิดหลุด มันจะเกิดการกระเด็นอาจจะสินค้าจะกระเด็นไปได้ไกลจนทำให้เกิดความยุ่งยากในการแก้ปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเน้นดูดแรงไว้ก่อนเอาให้ติดชัวร์ๆมันก็อาจจะส่งผลให้ตัวสินค้าหรือตัวกล่อง ชำรุดขึ้นได้นะครับสิ่งที่ Amazon พยายามพัฒนาครับเรียกว่า pinch grasping นะครับก็คือการจับทีนี้การจับที่ว่ามันต่างจากการจับโดย หุ่นยนต์แบบเดิมๆตรงที่เขาพยายามทำให้การจับอันนี้มันคล้ายกับมือของมนุษย์ให้มากที่สุดนะครับถ้าสังเกตในวิดีโอเนี่ยอย่างบางครั้งเวลาเราเห็นหุ่นยนต์ที่จับพวกเอ่ออาจจะเป็นวัสดุที่ค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับเช่น part ต่างๆในโรงงานมันสามารถหยิบจากแนวตั้งได้แล้วมันก็ไม่ค่อยต้องไปกังวลเรื่องความเสียหายนะเพราะบางที part พวกนั้นมันก็เป็นวัสดุแข็งแต่พอบางทีเป็นซองเป็นกล่องอะไรบางๆเห็นไหมครับว่ามือของมันเนี่ยจะจับแบบจากด้านข้างและจริงๆมันสามารถหยิบจับได้จากหลากหลายมิตินะครับซึ่ง สิ่งสำคัญนะการจับที่ว่าเนี่ยแล้วต้องจับให้ได้เร็วด้วย หัวใจอย่างหนึ่งก็คือการสอนให้หุ่นยนต์นะครับมันเข้าใจสภาพแวดล้อมแบบสามมิติให้ได้ดีขึ้นนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาที่สินค้ามันผ่านมาบน tray หรือบน conveyor เนี่ยแล้วความเร็วทำไม่ได้มันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับในตอนนี้นะครับสิ่งที่ลงทุนหลักๆก็คือตัว ทรี ดี Vision ครับเป็นสิ่งที่ทาง Amazon เนี่ยลงทุนไปมากที่สุดครับถ้าหุ่นยนต์ สามารถที่จะทำความเข้าใจรูปร่างลักษณะบริบทของสถานที่สินค้าที่วางซ้อนกันไว้นะครับแล้วก็มีกล้องที่ช่วยจับภาพได้จากหลากหลายมุมเนี่ยสิ่งนี้แหละครับก็จะเป็นหัวใจที่ทำให้ Amazon เนี่ยสามารถพัฒนาไอ้ระบบ Pinching Grab ตัวนี้นะครับแล้วก็จะทำให้การส่งมอบนะ Order Processing ต่างๆนี่ก็จะทำให้เร็วแล้วก็แม่นยำมากขึ้นครับผม